สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีใหม่นี้แอดก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ร่ำรวยตลอดปีแล้วก็ตลอดไป ขอให้มีความสุขนะครับผม สำหรับฮานอยครับผมงวด เมื่อวานนี้ นะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ไม่มานะทุกคน เมื่อวานนี้สามฮานอยผมไม่ห้านะ มาแค่เด่นห้านะแต่เจาะไม่มาแล้วผมเน้นพิเศษกับปกตินะ พิเศษเหมือนจะออกห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดสอง หนึ่งห้าเจ็ดสอง ประมาณนี้แหละ นะ มีตั้งหลายห้าเลยนะไม่มีแต่ห้าหนึ่งกับห้าห้า นะเมื่อวานนี้นะ ใครเอาห้าเป็นลูกนี้ได้อยู่นะ น่าน่าน่าเสียดายเนาะจอตั้งเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อ เด่นมาอยู่แต่จอไม่มา อ่ะวันนี้ครับผม วันนี้ก็จะเป็น สามฮานอยวันนี้ครับผมนะขอให้มี นี่เลยสาม ขอให้มีสามมาก็จะมี สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามห้าสามหก สามห้าสามหกสาม ศูนย์ ตัวกันสามสี่ สามหนึ่งไม่มีแต่สามสอง กับสามสาม อ่ะวันนี้ขอให้อะไรสาม ขอให้มาทุกนอยเลย หนึ่งเดือน หนึ่ง หกแปด <coughs> อ่ะตัวเนี่ยนะครับก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับสามเจ็ดสามแปดสามเก้าแล้วก็ สามห้า เอาสามหกดีกว่า สามเจ็ดสามแปดสามเก้าแล้วก็สามหก รอบที่เน้นนะครับ ขอเน้นพิเศษแล้วก็ปกติ พิเศษกับปกตินะครับผมนะสองฮานอยนะขอให้มี ขอให้มาขอให้เจาเข้า สำหรับแนวทางนะครับผม ก็จบไปแล้วขอให้มีสามมา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ